คุณจำเนียนมีปัญหาปลายประสาทอักเสบอันนี้รู้สึกยังไงครับถึงไปหาหมอรู้สึกเนี่ยค่ะร้อนไปครึ่งนี้ค่ะตั้งแต่หัวเข่าลงไปค่ะรู้สึกร้อนปวดแสบปวดร้อนปวดแสบปวดร้อนค่ะตอนแรกไปโดนอะไรยังไงหรือเปล่าฮะไม่โดนค่ะอยู่ดีๆก็เป็นค่ะเป็นมาเมื่อไหร่ครับเป็นมาหลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะแล้วต้องรักษาย่งไรฮะก็ทันยาค่ะ ทานยาค่ะให้ทานยาอ่าฮะ uh huh. แล้วรักษาด้วยวิธีเดียวคือทานยามาก่อนเริ่มแรกค่ะอืมอืมก็ไม่หายก็กลับไปหาหมอใหม่พอยาหมดก็ไปเอามาต่อเนื่องทานอยู่นานเท่าไหร่คะก็แล้วแต่คุณหมอจะจัดมปไม่ม้ครั้งแรกที่ที่ทานแล้วไม่หายก็ประมาณเดือนกว่าค่ะเอออาจารย์ครับโรคปลายประสาทอักเสบนี้อาการที่ว่านี่มันมันเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายหรือเปล่าฮะ จริงจริงมันจะเกิดขึ้นจากส่วนปลายก็คือปลายมือปลายเท้าแล้วก็าลามไปเรื่อยๆนะคะมีสา,าสาเหตุไหมครับสาเหตุก็อาจจะเกิดขาดสารอาหารบางอย่างนะคะหรือได้รับพิษจากสารเคมีหรืออย่างเราสูดหายใจเอาควันลดเข้าไปทุกวันทุกวันหรือไอระเหยอะไรบางอย่างลลหรือว่าฝุ่นละอองต่างๆมันก็จะมี าจจะมีโลหะหนักอะไรปนเปื้อนอยู่พวกนี้มันจะทําให้เกิดปลายประสาทอักเสบได้นะฮะหรือโรคบางโรคนะฮะอย่างเบาหวาน SLE อ,อะไร,ร,รพวกนี้พวกนี้มันมีโรคอีกหลายโรคที่อาจจะทําให้เกิดปลายประสาทอักเสบได้ซึ่งการอักเสบเนี่ยมันจะเริ่มจากปลายคือเขาบอกว่า อย่างถ้าเป็นที่มือก็เหมือนกับเราสวมถุงมือมันจะลามขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนสวมถุงมืออหรือถ้าเป็นจากเท้าก็เหมือนสวมถุงเท้ามันก็จะลามขึ้นมามันจะมีความรู้สึกขยบขยบขึ้น,น,ม,นมาเรื่อยๆค่ะมันจะขยบขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นกลางคืนเพราะอะไรครับอ,อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เขาพบเนี่ยนะคะ ก็คือกลางคืนเนี่ยเราจะสังเกตได้ตอนกลางวันไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะกลางวันเราทําน่นทนํานี่เรามีแอคทิวิตี้อะไรเยอะอม,มันเพราะฉะนั้นมันก็แบบลืมๆไปบ้างครับแต่ว่าพอกลางคืนเนี่ยเรานอนหรือเรานั่งพักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มละถ้าปล่อยนะไว้นานๆปล่อยวันไว้นานๆไม่มีการรักษาถ้ามันเสื่อมหรือมันไปเรื่อยๆอะนะคะ,ะมันก็จะทําให้กล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรง อาการควบคุมกล้ามเนื้อก็จะไม่ดีขึ้นครับถ้าทิ้งไว้ทิ้งไว้ก็อาจจะเป็นแบบยกแขนไม่ขึ้นยกขาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เป็นอาการหนึ่งที่ไม่หายเหลือรังมาตลอดแล้วกดไหลย้อนมาตอนไหนฮะกดไหลย้อนแบบว่าแบบว่าทานข้าวคือ ทำงานเย็บผ้าโหลใช่ไหมคะอืทานข้าวคือไม่เป็นผมว่าไม่ได้เย็บเป็นโหลเย็บเป็นกุล,ลุดเลยฮะเย็บเป็นร้อยค่ะเออพอบอกเย็บเื้อผ้าโหลนี่ไม่ได้เย็บ12สองตัวนะฮะเย็บเป็นร้อยค่ะคือมันแสบแสบแล้วเกิดอาการมันอย่างจะอาเจียนนะคะแสดงว่าทานอาหารไม่เป็นเวลาใช่ค่ะถูกไหมฮะพอเวลาอยู่ในโรงงานเขาปล่อยเลิกก็ไม่เลิก ไม่ทําอยู่ที่บ้านค่ะอ๋อทาอยู่ที่บ้าน <c oughs> โอ้ยิ่งไม่กําหนดเวลาเลยอยากได้เยอะค่ะแล้วทํายังไงครับมันถึงจะหายก็เพื่อนมาแนะนําหมายถึงว่าเย็บผ้าแล้วเพื่อนมาแนะนำคให้กินน้ํามังคุดกับสีเขียวตอนแรกก็โอ้ยไปมาเยอะแล้วเออไม่เชื่อหรอกออด่ากันไปด้วยสิผมว่าต้องมีอ่ะ <c oughs> มีต้องมีแหละ ใช่ค่ะไปเชื่อเพื่อนก็ลร้องเฮ้อลองกินก่อนหนึ่งซองก็แล้วกันแสดงว่าตอนแรกที่อยากหายคืออยากหายไอ้กดไหลย้อนใช่อฮะแต่อันเ้ียคือไม่คิดว่าจะหายไม่สนใจมันละอ่ะละมันเป็นไงก็ช่างมันสี่โมงเย็นเดี๋ยวฉันรู้ละฉันก็เตรียมตัวรับมันรับก็กินเพื่อที่จะให้กดไหลย้อนหายไหมหายเพื่อจะให้กดไหลย้อนหายเลยแหละหายกดไหลย้อนเพื่อนบอกว่ากินไปเลยแล้วก็สวยด้วยอ๋อผมว่าอันหลังน่าจะมาก่อนนะ คราวหน้าถ้าจะแนะนําใครบอกว่าสวยก่อนเลยเนี่ยกินก่อนเลยนะฮะป่วยเอาไว้ที่หลังเพื่อนบกว่าสวยด้วยเนี่ยกินเหอะผิวพันธ์สวยเป่งปังอออยู่ในบ้านก็สวยได้อบอกกินเลยหนึ่งซองกับสีเขียวสองเม็ดน้ำมันคุดวันละหนึ่งซองใช่ค่ะแล้วก็สีเขียวสองเม็ดใช่ค่ะอ่าฮะแล้วก็กินมาเรื่อยๆจนประมาณได้สักสองอาทิตย์หนูกินวันละสี่เม็ดนะสีเขียวอะเช้าสอง ก่อนนอนสองแล้วตอนเช้ามีน้ำมังคุดใช่ค่ะครึ่งหนึ่งด้วยครึ่งหนึ่งค่ะแต่ทานต่อเนื่องทานต่อเนื่องมาประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์เห็นอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ไม่แสบผมว่าผอมแหละไม่แสบหน้าอกค่ะแล้วก็เวลาเย็บผ้าก็จะไม่ค่อยปวดหลังเอ๊ะมันจะเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอฮะค่ะอาจารย์ครับทําไมเร็วขนาดที่ว่าแค่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปน้ํามังคุด ครึ่งซองกับแคปซูล4เม็ดต่อวันอะไรนะที่บอกว่าหายไปอาการแรกที่หายไปไรย้อนก็ไรย้อนก็ไรย้อนกิน4แคปซูลต่อวันครับก็เนื่องจากว่าน่ยมันมี TH17 เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ TH1 เพิ่มขึ้นทั้งคู่มันก็จะไปช่วยกด TH2 ให้มันลดลงไปนะครับไอ้ท h 2นี่แหละคือตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ ของกฎและย้อนนะครับพนาการก็จะดีขึ้นด้วยเหตุนี้นะครับทีนี้น้ำมังคุดพอกินน้ำมังคุดทีนี้วันละครึ่งซองนี่นี่คือผลจากการกินวันละซองนะครับในวันที่15สิ่งที่ได้มาก็คือ,อก็จะมี TS1 เพิ่มขึ้นโทษลดลงลดลงแต่มันลดลงน้อยกว่าท S2 นะครับลดลงน้อยกว่าที2ครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือว่ามีสภาวะ TS1 เด่นกว่าที2 เพราะนี่ลดอาการภูมิแพ้ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองลดอาการอักเสบด้วยคขาต่อมาครับอินเตอร์ลคิน17นะลดลงชัดๆเยอะมากนะครับเพราะนั้นอาการอักเสบที่เกิดขึ้นจากอินเตอร์ลคิน17เทีย็ก็ลดลงนะครับนอกจากนี้ตัวสุดท้ายก็มีทีเรกูเลเตอร์เพิ่มขึ้นมันก็ควบคุม t s 1 t 2 t 1 7ทท ไม่ให้มันเพิ่มขึ้นจนอาการผิดปกตินะครับพราตัวทีเร็กก็ช่วยจัดการตรงนั้นแล้วกรณีที่ถ้าหากจะมีเชื้อขก,กินอยู่ตามผนังลำไส้ t ี <TS> 1, 1ที่เพิ่มขึ้น t ี1 7ที่เพิ่มกข,ของกรณีกินแคปซูล huh แล้วก็ทีเรกูเลเตอร์หรือ T-9 t ก 9, ท,9ที่เพิ่มขึ้นตัวใหม่นะครับตัวใหม่เนี่ย, huh, ยก็ไปช่วยจัดการกับเชื้อ h อ y พ o โรไ พัฒนาการก็ดีขึ้นด้วยเหตุนี้ครับแล้วอาาการระบบป้ายพระสาทอักเสบเป็นยังไงเริ่มค่ะเริ่มเริ่มขยับขยับลงมาแบบที่แช่น้ําเริ่มขยับลงมาเรื่อยๆหนูก็ไม่รู้ว่ามันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อก็เริ่มขยับก็นี่ขยับมาเหลือตรงนี้ค่ะคือแทนที่เดิมรู้สึกร้อนๆแค่หัวเข่าปวดแสบปวดร้อนจากหัวเข่ามันล้นลงไปเรื่อยๆเหมือนค่อยๆถอดถุงเท้า สั้นลงไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะอาจารย์สาเหตุเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับใช่ค่ะมันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเหมือน<ช>เราถอดถุงเท้านะเพราะเวลาเป็นมันเหมือนใส่ถุงเท้ามันค่อยอขึ้นมาเรื่อยๆ,ๆ,ๆแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นหรือมันสมดุลขึ้นเนี่ยนะฮะ,ะมันก็จะทําให้การไหลเวียนอะไรของเลือดดีขึ้นซึ่งมันก็จะนําเอาสารอาหารพวกวิตามินที่เราได้จากผักจากเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่มันจําเป็นสําหรับ เ,เลี้ยงดูไอ้เส้นประสาทเราอะนะคะไปถึงตรงนั้นนะฮะ,ะพอมันเลือดไหลเวียนดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นแต่จริงๆอย่าแช่น้ําเย็นดีกว่านะมันจะหายเร็วขึ้นอให้เลิกเลิกแช่ทุกวันนี้ดีขึ้นไปจนถึงไหนแล้วตอนนี้ตอนนี้หายแล้วค่ะตอนนี้หายแล้วด้วยไม่ได้ไม่ได้แช่น้ําแล้วค่ะยาหมอเขาไม่ได้ทานไม่ได้ทานค่ะทานเม็ดเดียวค่ะตอนเนี้ยคือ ลุยงานเหมือนเดิมค่ะอ๋อทานเม็ดเดียวอะไรเม็ดเดียวสีเขียวอ๋อทานสีเขียวเม็ดเดียวที่อยากได้หน้าสวยได้มาด้วยไหมได้ค่ะฝ้าหลุดค่ะฮ้ฝ้าหลุดฝ้าที่บ้านหลุดเหรอฮะค่ะฝ้าที่หน้าค่ะอ๋อฝ้าที่หน้าหลุดนะฮะหายไปด้วยเลยเหรอฮะค่ะโอ้ยินดีด้วยนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นผลพลอยได้หรือว่าเป็นสีเหลืองตอนเย็นค่ะ มีสีเหลืองตอนเย็นอีกหน้าหน้าก็เลยสวยฟ้าก็เลยหลุดค่ะเดี๋ยวสีเหลืองกันอะไรฮะไม่เห็นเคยบอกผอม,มีมีอีกมีอีกสีเหรอฮะไม่ไม่ใช่ไออะไรอ่ะซีเบรสอออีกสูตรหนึ่งครับก็เหมือนกับฮอร์โมนทาของพืชจับพืชนะครับก็ทําให้แน่นอนอะ่ะตัวนั้นจะสวยเร็ว